ไบร์ท วชิรวิชญ์ เคลียร์ดราม่าพร้อมเผยแผนอนาคตหลังแยกทาง GMM ค่ะ วันที่ 19 สิงหาคมที่ผ่านมาที่ลานกิจกรรมเชื่อม BTS ในงานเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ไบร์ท วชิรวิชญ์เดินทางมาร่วมงานหลังจบงานบนเวทีได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน ถึงกระแสดราม่าเปลี่ยนผู้จัดการเนื่องจากวางตัวไม่เหมาะสม พร้อมเผยว่าจะไม่ต่อสัญญากับช่อง GMM จะเปิดค่ายของตัวเอง เมื่อถามถึงการเปลี่ยนผู้จัดการดาราหนุ่มกล่าวว่าไม่เชิงเปลี่ยนผู้จัดการครับคือจริงๆ ตอนนี้ผมกำลังจะก้าวเข้าสู่ช่วงใหม่ของชีวิตแล้วกัน ตอนนี้ผมกำลังจะออกมาทำบริษัทของตัวเอง ซึ่งเป็นบริษัทเกี่ยวกับการบันเทิงนี่แหละ contact ที่ผมเปลี่ยนไปใน IG ก็เป็น contact ทีมใหม่ มีการเซตทีมขึ้นมาแล้ว อย่าง PM ที่เห็นใน IG ผมก็เป็นทีมใหม่ครับ ก็หมดสัญญากับทาง GMMTV ก็ออกมาทำเองอีก 2 วันครับจริงๆ ก็ต้องขอบคุณ GMMTV ถ้าไม่มี GMMTV ก็คงไม่มีไบรท์ในวันนี้อย่างแน่นอน ขอขอบคุณที่ให้โอกาสตลอด 5 ปีที่ผ่านมา ต่อจากนี้ก็จะพัฒนาตัวเองต่อไป มีผลงานดีๆ มาให้ทุกคนได้ติดตามกันค่ะ ซึ่งคิดนานไหมกับการไม่ต่อสัญญาก็นานพอตัวครับ ผมว่ามันเป็นก้าวใหญ่ของชีวิตเหมือนกันในวัย 26 ปี ผมอยากขยับ step ไปนอกจากที่จะไปเป็นศิลปินอยากทำค่ายเป็นของตัวเอง ไปเป็น business ครับ และก็จะตั้งใจเป็นค่ายเพลงอีกด้วยสำหรับการทำค่ายใหม่รู้สึกว่าในช่วงที่เรายังเด็กยังมีไฟยังมีเวลา เป็นก้าวที่ดีในการช่วงเวลาหนึ่งค่ะ เป็นช่วงแรกที่การเซตระบบ มีผมเป็นศิลปินมาก่อน ถ้าเริ่มลงตัวก็จะเริ่มดูแลศิลปินคนอื่นด้วย ผมเองก็สามารถร่วมงานกับทุกๆคนทุกๆค่ายได้ครับ